ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมเอ็มเองหรือว่า NM คนเดิมนะฮะ วันนี้นับเราก็จะมาปั้นโปรเจกต์ของเราต่อนับซึ่งในวันนี้นับก็ก้าวเข้าสู่วันที่ 7 ของโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับหรือว่าวันนี้นับก็ครบ 1 สัปดาห์พอดีนะฮะซึ่งวันนี้นับก็ตรงกับวันที่ 2 เมษายน 2563 นะฮะเวลาก็ประมาณ 10:30 น.นะครับโดยประมาณซึ่งในวันนี้นับเราก็จะมาปั้นโปรเจกต์ของเราต่อนะครับก็คือโปรเจกต์ของคนทุนน้อยนั่นเองนะฮะสำหรับในวันนี้นับจะเป็นยังไงนับเพื่อนๆนับคอยติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย โอเคก็น่าจะได้ไม้แรกหรือว่าออเดอร์แรกของวันนี้แล้วนะครับซึ่งในจังหวะนี้นับผมเล่นลงนะฮะเพราะว่าอะไรนับเพราะว่าอย่างแรกนะเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นว่ากราฟนะฮะมีการ กระชากตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆนับเจอกราฟหรือว่าแท่งเทียนในลักษณะนี้นับสันนิษฐานเลยว่าแรงซื้อนับมีมากเกินไปแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าแรงซื้อมีมากเกินไปนับแท่งต่อไปนับก็น่าจะมีโอกาส เทขายนับหรือว่าถูกแรงขายนับดึงลงมาถูกไหมครับซึ่งในจังหวะนี้นะผมก็มองในลักษณะนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกกับว่าทะลุเส้น Bollinger Band เส้นด้านบนด้วยนะครับซึ่งผมจะใช้เป็นแนวต้านนั่นเองนะฮะแล้วก็ในจังหวะนี้นับเพื่อนๆนับก็จะสังเกตว่า RSI นับไม่มีการขยับขึ้นไปด้วยนะฮะซึ่งกราฟหรือว่าแท่งเทียนนับขึ้นไปสูงนับแต่ RSI นับกลับไม่ขยับตามขึ้นไปนะฮะ ซึ่งในจังหวะนี้นับก็ตรงกับเทคนิค RSI Divergence ด้วยนะครับในจังหวะนี้นับผมก็เลยตัดสินใจเล่นลงนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนับสำหรับออเดอร์แรกนะครับหรือว่าไม้แรกของเราในวันนี้นะฮะ โอเคสำหรับในออเดอร์แรกนะครับหรือว่าไม้แรกของเราในวันนี้นะครับเราก็ชนะไปนั่นเองนะครับก็เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะฮะกราฟหรือว่าแท่งเทียนนับก็มีการกลับตัวลง1แท่งนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่2นับหรือว่าไม้ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคในจังหวะนี้นับเราก็น่าจะได้ออเดอร์ที่2นับหรือว่าไม้ที่2กันแล้วนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้นับผมเล่นกดขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรนับเพราะว่าอย่างแรกนับเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นว่ากราฟนับมีการกระชากตัวลงมาอีกแล้วถูกไหมครับซึ่งกราฟหรือว่าแท่งเทียนในลักษณะนี้นับมักจะกลับตัวขึ้น1แท่งเสมอนะครับเพราะว่าอะไรนับเพราะว่าแรงขายนับมีมากเกินไปแล้วถูกไหมครับ ซึ่งแรงขายมีมากเกินไปนะครับก็ส่งผลให้ มีการซื้อขึ้นนะครับแล้วก็ในจังหวะนี้นะครับบวกกับว่าแท่งเทียนนะครับ มีการชนเส้น Bollinger Band เส้นด้านล่างนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็น แนวรับนั่นเองนะครับ แล้วก็สังเกตดู RSI นะครับ RSI นะครับเทียบเท่ากับจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้นะครับแต่กราฟนะครับกลับลงมาทำต่ำกว่านะครับ ซึ่งก็เกิดการขัดแย้งกันด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเล่นขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับออเดอร์ที่2นะครับหรือว่าไม้ที่2ของเราในวันนี้นะฮะ โอเคสำหรับไม้ที่2นะครับหรือว่าออเดอร์ที่2ของเราในวันนี้นะครับก็ชนะไปนะครับก็เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะฮะกราฟหรือว่าแท่งเทียนนะฮะก็มีการกลับตัวขึ้นมา1แท่งนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับดูค่อนข้างที่จะหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถชนะไปด้วยดีนะครับสำหรับในออเดอร์ที่2นะครับหรือว่าไม้ที่2ของเราในวันนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือวันที่7ของโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะฮะวันนี้นะครับก็ถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเรานับออกออเดอร์ทั้งหมด2ไม้นะครับแล้วก็ชนะทั้งหมด2ไม้นั่นเองนะฮะ เมื่อถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับเราก็จะไม่เทรดต่อแล้วนะฮะสำหรับในวันนี้นะซึ่งสำหรับในโปรเจกต์นี้นะครับเราต้องมีวินัยในตัวเองด้วยนะฮะ โอเคก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความสนใจ และอยากที่จะเริ่มต้นทำกำไรกับ Olymp Trade นะฮะและยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับหรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะก็จะเขียนคำว่าสมัครเทรดแพลตฟอร์ม Olymp Trade ฟรีนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครแล้วนะฮะก็สามารถทักมาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มปิดให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบโปรเจกต์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในวันต่อไปของโปรเจกต์ สวัสดีครับ